ปรับเปลี่ยนอารมณ์ไปดูเรื่องของหมอกควันทางภาคเหนือกันหน่อยนะครับตอนนี้หลายพื้นที่ทางภาคเหนือเองกำลังประสบกับปัญหาเรื่องของค่าฝุ่นละอองใครบอกว่าตื่นเช้าๆอยากจะสัมผัสอยากจะสูดอากาศบริสุทธิ์ปรากฏว่าตอนนี้หลายพื้นที่หายใจเข้าไปปุ๊บมีเรื่องของควันส่วนหนึ่งก็เกิดจากการเผาในที่โล่งแจ้งในพื้นที่ทางภาคเหนือนะครับซึ่งเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมท่านวราวุฒิศิลปอาชาพร้อมด้วยทางด้านของคุณจตุพรบุรุษพัฒน์นะครับปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันส่วนหน้าพร้อมกับผู้ตรวจนะครับของกระทรวงท่านอรรถพลเจริญชันษาธิบดีกรมป่าไม้รวมถึงส่วนราชการในพื้นที่ 9 จังหวัดภาคเหนือตอนบนแล้วก็กองทัพภาคที่ 3 ได้ร่วมกันประชุมนะครับรับทราบนโยบายจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ลงพื้นที่นะฮะไปเป็นประธานการประชุมไปติดตามการแก้ไขปัญหาสถานการณ์ไฟป่าและหมอกควันในพื้นที่ 9 จังหวัดภาคเหนือตอนบนผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ณห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันส่วนหน้าที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ในการนี้ค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะก็ได้มอบนโยบายในการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันหลักใหญ่สำคัญมีอยู่ 8 ข้อ
ครับ
ไล่เลี่ยงกันค่ะว่า 8 ข้อนี้มีอะไรบ้างนะคะข้อแรกบอกว่าให้ผู้ตรวจราชการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอธิบดีกรมป่าไม้อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชผู้ว่าราชการจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาสถานการณ์ไฟป่าและหมอกควันอย่างเร่งด่วนค่ะ ถัดมานะคะให้สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชรวมถึงกรมป่าไม้สนับสนุนดูแลเรื่องสวัสดิการสร้างขวัญกำลังใจให้แก่การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่อยู่ในพื้นที่เลย 3 ค่ะในช่วงที่มีประกาศปิดพื้นที่ป่าอนุรักษ์ทั้งหมดนะคะหากพบว่ายังมีคนที่บุกรุกคนที่ยังฝ่าฝืนไม่เชื่อฟังตรงนี้ก็ต้องจับกุมดำเนินคดีโดยทันทีโดยไม่ละเว้นค่ะ 4 ต้องสร้างความรู้ความเข้าใจกับประชาชนเพื่อให้คนรุ่นใหม่เพื่อให้คนในพื้นที่เนี่ยนำความรู้ไปถ่ายทอดต่อได้เห็นถึงความสำคัญของการที่ถ้าป่าสูญเสียไปจากไฟป่ามันจะเกิดผลกระทบมากน้อยแค่ไหนนะคะ
ในขณะที่ข้อที่5นะครับยังมีการพูดคุยกันเรื่องของการนำเทคโนโลยีอากาศยานไร้คนขับเนี่ยนะฮะเข้ามาเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของเจ้าหน้าที่ให้รวดเร็วและก็ให้กรมป่าไม้เนี่ยประสานทำงานร่วมกับกองทัพอากาศเพื่อขอความสนับสนุนการใช้ข้อมูลจาก UAV มาประกอบการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยนะครับ ส่วนข้อที่ 6 มีการพูดถึงแนวทางการกำหนดให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปประจำในหมู่บ้าน เพื่อเฝ้าระวังในพื้นที่เสี่ยง และพื้นที่ที่พบว่ามีการเผาบ่อยครั้ง โดยเฉพาะใน 4 จังหวัดด้วยกัน มีที่ไหนบ้าง
ค่ะ
มีเชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน เชียงราย พะเยา ก็ให้มีเจ้าหน้าที่อยู่ในหมู่บ้าน แล้วก็ทำงานร่วมกับฝ่ายปกครองนะครับ ให้ร่วมเป็นทีมเพื่อการทำงานที่รัดกุมมากยิ่งขึ้นนอกจากนี้ยังมีแนวทางการพิจารณาจัดหาอุปกรณ์ที่มีความทันสมัย มีความเหมาะสมนะครับ ให้กับทีมที่ดับไฟป่าทีมลาดตระเวนเนี่ยอย่างน้อยทีมละ 1 ชุด เพื่อเพิ่มศักยภาพการทำงาน และก็เป็นกำลังใจความฮึกเหิมให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานนะครับ
ค่ะ
และที่สำคัญสิ่งสุดท้ายก็คือเรื่องของงบประมาณสนับสนุนนะครับ ก็ขอให้มีการพิจารณาปรับงบประมาณให้มีความเหมาะสมในการทำงานนะครับ ไม่ใช่ว่าเจ้าหน้าที่ทำงานเหน็ดเหนื่อยแล้ว ปรากฏว่าเบี้ยเลี้ยงก็ไม่มีอาหารการกินก็ไม่ค่อยพออุปกรณ์ก็ไม่มีแบบนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าโอ้โหหมดกำลังใจเหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะ หลักสำคัญที่สุดก็คือต้องรณรงค์ประชาชนนั่นแหละมีความรู้ความเข้าใจนะคะว่าการเผาป่านั้นจะก่อให้เกิดผลเสียมากมายดับไฟในใจคนก่อนแล้วจะสามารถดับไฟป่าได้นั่นเองค่ะ
ครับ ครับเดี๋ยวลองไปฟังรายละเอียดของเรื่องนี้กันหน่อยนะครับ
วันนี้ได้ขอให้ทางกรมป่าไม้และกรมอุทยานนั้นประสานงานไปยังกองทัพอากาศในการจะใช้อากาศยานไร้คนขับนะครับหรือว่า UAV นะครับ Unmanned Aerial Vehicle นั้น ประกอบกับการมีกล้องที่สามารถจับความร้อนได้เพราะว่าด้วยจำนวนของเจ้าหน้าที่ที่เรามีนะครับการที่จะดูแลพื้นที่นับแสนไร่เป็นสิ่งที่ทำได้ยากมากการที่จะมีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่ เสริมศักยภาพแล้วก็เพิ่มเขี้ยวเล็บในการทำงานให้กับเจ้าหน้าที่เป็นสิ่งสำคัญอากาศยานไร้คนขับจะเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่สามารถเพิ่มประสิทธิภาพการลาดตระเวนนะครับบวกกับการที่มีกล้องที่สามารถจับความร้อนได้นั้น UAV 1 ลำนะครับบินได้ประมาณ 6-8 ชั่วโมงสามารถครอบคลุมพื้นที่ได้นับหลายเรียกว่าเกือบจะร้อยเป็นร้อยตารางกิโลเมตรบวกกับการที่มีกล้องจับความร้อนนะครับแน่นอนอาจจะไม่ใช่เรียลไทม์เพราะว่าพอ UAV บินผ่านไปแล้วอาจจะเกิดการเผาไหม้ได้แต่อย่างน้อยถ้าหากว่าเราซอยพื้นที่กันว่าพื้นที่บริเวณใหญ่อย่างนี้ใช้อากาศยานไร้คนขับเป็นคนดูแลแล้วก็พื้นที่ส่วนย่อยใกล้หมู่บ้านใกล้ชุมชนจะให้เจ้าหน้าที่ของ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายปกครองฝ่ายทหารหรือว่าจะเป็นของกระทรวงทรัพย์โดยกรมป่าไม้และกรมอุทยานนั้นการลาดตระเวนการแบ่งหน้าที่กันนั้นจะเป็นสิ่งสำคัญ